ที่ควบคุมอารมณ์เก่ง เนื่องจากเขาเป็นคนที่อาจจะไปฝักใฝ่เรื่องธรรมะนะคะ มีการนั่งสมาธิ มีการสวดมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ไพ่ Hierophant มันขึ้นมา เขาก็เลยไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่อคุณ แต่ลึกๆแล้วในใจก็คือเขาคิดถึงคุณห้าถ้วยนะคะ คิดถึงนะ แต่ว่าด้วยความไกลกันเขาไม่สามารถทำอะไรได้ The World นะคะคนคนนั้นคนคนที่คุณมาถามถึงหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคนกองที่หนึ่งอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนไม่ชอบอธิบาย ไม่ชอบพูด ไม่ชอบแสดงออก แต่ลึกๆแล้วเขารักคุณนั่นแหละ แล้วก็ยังรอคอยยังคิดถึงห่วงใยนะ อาจจะมีความเป็น Emperor เยอะอะคือเหมือนกับว่ามีความเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุเกินอายุอะนะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเหตุผล มาก ๆ เลย มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อย ชอบแสดงออกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เป็นไปได้นะ ขออีกสองใบแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง Two of Wands แต่เขารอคอยคุณนะ Two of Wands นะคะเขารอคอยคุณด้วยความหวัง เขาเป็นคนใจกล้าใจเด็ดนะ คนคนนี้ไม่ใช่คนอ่อนแอ เพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องแปลกใจ ต่อให้เขานิ่งไป แต่คุณยังอยู่ในใจเขานั่นแหละ แล้วเขาก็ยังรอคอยการมาพบมาเจอกับคุณอยู่เสมอ เห็นไหม Two of Wands นะคะสองไม้สองไม้นะสองไม้ เขาอาจจะมีความกังวลบ้างแหละว่ากลัวว่าคุณจะเหลวไหลหรือทำอะไรลับหลังเขา หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ ที่กลัวว่าเขาจะทำอะไรลับหลังคุณ ต่างคนต่างระแวงกัน เพราะว่าด้วยความห่างไกลและมีระยะทางเข้ามาเป็นตัวแปร นะในความรักความสัมพันธ์ มันเป็นการวัดใจนะ Two of Swords มีคนใดคนหนึ่งยังไม่เปิดใจในความสัมพันธ์นี้ เป็นที่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ Two of Swords ขึ้นมาเห็นไหม มีการบล็อก มีการปิดกั้นกันเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาหรือทะเลาะกันเรื่องอะไร นะ คุณอาจจะผิดสัญญากับเขาก็เป็นไปได้ เหมือนกับว่าสัญญาว่าจะมาพบมาเจอกัน แต่คุณก็ มีโปรเจกต์งานใหม่เข้ามาทำให้คุณ ไม่ได้บอกเขาแล้วคุณก็ไปเลย ไปทำงานใหม่ของคุณไปเลย ประมาณนี้แล้วทำให้เขาเป็นฝ่ายที่ต้องรอคอย มันก็เลยเกิดความนิ่งเงียบในความสัมพันธ์นี้ในเดือนกุมภานี้นะคะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นวาเลนไทน์ก็แล้วแต่ คุณก็ไม่มีเวลาเจอเขา เขาก็ไม่มีเวลาเจอคุณต่างคน เขาอาจจะรอคอย แต่คุณก็อาจจะทำไม่ได้อย่างที่คุณพูดไว้ หรือสัญญากับเขาไว้ เพราะฉะนั้นมีฝ่ายหนึ่งที่รอคอยและอีกฝ่ายหนึ่งห่างไกล นะคะความรู้สึกในเดือนนี้ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งกุมภาก็คือ มีแต่ความคิดถึงเท่านั้นที่ทำได้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะกองที่หนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ต่อไปคนที่เลือก deck ที่พายที่สอง นะพายที่สองมาดูกันว่า ตัวคุณเป็นยังไง แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภานี้นะคะ Ten of Swords มีแต่คนผิดหวังเสียใจเนาะ Ten of Swords Energy ปีนี้ มีแต่คนมีปัญหานะคะ คุณเจ็บปวด เจ็บปวดเพราะอะไร10ดาบเลย เจ็บปวดเพราะเขาเหรอน่า อือฮึ คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณนะ Eight of Cup นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือไม่แน่ใจว่ากองนี้เป็น ความรักแบบแอบชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่ายังไม่ได้สานสัมพันธ์กัน หรือว่าสานสัมพันธ์แล้ว แต่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ เขาไม่ได้สนใจในความรักความสัมพันธ์หรือถ้วยที่คุณหยิบยื่นให้นะ Eight of Cup มันกลับหัว คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่ามัน บาดเจ็บนะ10ดาบ ตายเลย แล้วก็ Five of Swords ใช่ คุณทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันแล้วมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ยอมง้อ นั่นน่าจะเป็นฝ่ายเขาเอาตีเป็นว่าฝ่ายคุณเป็นผู้ถูกกระทำแล้วกันนะคะ เขาน่าจะไม่ได้ง้อคุณ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง นะ เป็น Five of Swords ผิดหวังในการกระทำของเขา